ทำไมปตท.จึงเห็นว่าระบบท่อก๊าซในทะเล ที่รัฐบาลมอบหมายให้ปตท.ก่อนแปรรูปเลยนะคะ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย นะคะตั้งแต่ปี 2524 จึงไม่ใช่ สาธารณสมบัติของแผ่นดินและไม่ต้องคืนให้รัฐตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
ไม่ได้คืนเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำพิพากษา
คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยศาลใช้เกณฑ์ที่ว่าอันทรัพย์สินอันไหนก็ตามที่จัดหามาโดยใช้งบประมาณของปตท.นะครับไม่ใช่ใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับงบประมาณของปตท.อันนั้นให้เป็นทรัพย์สินของปตท.
ปตท.นำเข้า LPG เนี่ย ไปที่บริษัทใดที่ได้รับการชดเชยนะคะปีหนึ่ง 2-3 หมื่นล้านนะคะ
ปตท.ขายโรงแยกแก๊สจากโรงแยกแก๊สในราคา333ดอลลาร์ต่อตัน วัตถุดิบที่เป็นแก๊สธรรมชาติที่เข้าในโรงแยกแก๊สเนี่ย วันนี้มัน360นะ ปิดโรงงานทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยดีกว่า เพราะว่าวัตถุดิบมันก็สูงกว่าต้นทุนแล้ว มันก็สูงกว่าราคาขายแล้วปตท.ไม่ได้รับการชดเชยใดๆทั้งสิ้น แต่รัฐบาล ให้นำเข้า LPG ราคา LPG นำเข้ามันสูงมากก็แน่นอนครับใครก็ตามที่นำเข้าเนี่ยได้รับการชดเชยในส่วนต่างกันเพราะรัฐคุมราคาเอาไว้ที่333ดอลลาร์ต่อตันปตท.ไม่ได้อยากนำเข้าหรอกไม่ได้มีความพิศวาสในการนำเข้า ผู้ค้าอื่นก็นำเข้าได้ผู้ค้ามาตรา7มีเยอะแยะก็นำเข้าได้และใครก็ตามที่นำเข้าก็สามารถที่จะได้รับเงินชดเชยจากกองทุนน้ำมันเหมือนกันไม่ได้เป็นการทำให้กำไรเพิ่มขึ้นเพียงแต่เป็นการชดเชยต้นทุนที่สูงกว่า จากราคาตลาดโลกเพื่อให้ขายในราคาที่รัฐกำหนด
แต่ฉันตั้งข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมคนไทยมันยังจนและใช้พลังงานแพงอยู่ไม่รู้นะ ทั้งที่มัน เชิญ เชิญ
ผมขอถาม
ไอ้ที่หลวงปู่พูดนี่จะให้ตอบไหมครับ
ไม่ต้องตอบหรอกฉันตั้งข้อสังเกต
ไม่แต่ว่า ท่านพูดแล้วเนี่ยไม่ให้พวกเราตอบเลยเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวฉันตั้งข้อสังเกตฉันไม่ได้ถามฉันจะบอกว่าฉันตั้งข้อสังเกตเฉยๆ
ครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นธรรม
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณฉันไม่ได้พาดพิงถึงคุณเอาเชิญ
ครับผมขอถามนะครับ ช่วยตอบด้วยครับว่าที่นั่งทางซ้ายมือของผมทั้งหมดเนี่ย ท่านใดถือหุ้นปตท.บ้างครับ
รวมทั้งฉันด้วยป่ะ
นะครับ ช่วยตอบตรงๆด้วยครับว่า ท่านใดเนี่ยถือหุ้นปตท.อยู่ถือจำนวนเท่าใดกรุณาตอบตามความสัตย์จริงครับ
ผมถือหุ้นปตท. 4,400 หุ้นในขณะนี้ณวันนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามตามกฎหมาย ย้ำนะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามตามกฎหมายเพราะผมไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมือง ผมเป็นกรรมการปตท.อนุญาตให้ซื้อให้ถือได้แต่เวลาซื้อเวลาขาย ต้องรายงานตลาดหลักทรัพย์ภายใน3 วัน
เมื่อถูกอ้างอิงว่าน้ำมันที่นำเข้าเยอะนะคะเขาจะมีความชอบธรรมในการอ้างมติครม.ให้คิดราคาต่างประเทศนี่พูดไปแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ย เราตรวจสอบแหล่งพลังงานไม่ได้ เรานำเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้ในประเทศไทยเราขุดเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ว่าตัวเลขที่ทางกระทรวงพลังงานชอบเผยแพร่สู่สาธารณะว่าเราต้องนำเข้าเยอะแยะ อันนี้มันจะ
ทีนี้ฉันขอถามแทนคุณหมอกระทรวงพลังงานเราสามารถตรวจสอบข้อมูลพวกนี้ได้จากกระทรวงพลังงานได้หรือไม่เชิญ
ครับ รัฐกำหนดราคาเบนซินและแก๊สโซฮอลไว้สูง เก็บเงินเข้ากองทุนเก็บภาษีเยอะไปชดเชย LPG NGV ก็ราคาถูกดีเซลก็ราคาถูกคนมันก็เลยหันไปใช้ LPG NGV รถเบนซินเปลี่ยนไปใช้ NGV เปลี่ยนไปใช้ LPG รถใหม่ BM รถเก๋งไปใช้ดีเซลไอ้การใช้เบนซินและแก๊สโซฮอลมันก็อยู่ในระดับ20 ล้านลิตรต่อปีมาโดยตลอดในขณะที่ ดีเซลเนี่ยราคาถูกมันก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป LPG ที่ใช้ในยานพาหนะก็ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว NGV ที่ใช้ในยานพาหนะก็ขึ้นไปอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่